สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม นายเอ็ม ทางช่อง Mr. M Channel อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีวิธีการใส่สวิตช์ไฟเลี้ยวผ่าหมาก หรือสัญญาณไฟฉุกเฉินมา ฝากเพื่อนๆกัน ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเป็นช่างก็สามารถทำเองได้ที่บ้าน เพียงแค่มีไขควง แฉก1ตัว แล้วก็ ชุดสวิตช์ไฟนะครับ ตัวนี้เป็น สวิตช์ไฟเลี้ยวผ่าหมากตรงรุ่นนะครับสำหรับวันนี้ที่ผมจะติดตั้งเป็นรุ่นของ Click 125i นะครับ จะมีอุปกรณ์มาให้พร้อมนะครับใน1เซต ประกอบไปด้วยสาย พ่วง ต่อจากสวิตช์เดิมนะครับ แล้วก็จะเป็นสวิตช์ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ไฟเลี้ยว แล้วก็ผ่าหมากในตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว delay แต่งนะครับสามารถปรับ เพิ่มหรือลด step การกระพริบได้นะครับ อันนี้ก็ได้มาจาก Lazada นะครับช้อปปิ้งออนไลน์ สนใจเป็นสปอนเซอร์ได้นะครับ ก็ เรามาดูวิธีการกันดีกว่าครับขั้นตอนง่ายๆครับเพียงแค่ อันนี้จะเป็นตัวสวิตช์เดิมนะครับ ที่เราถอดออกมาจากขั้ว สวิตช์โดยปกติ ครับ จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆทำการบีบ ขาล็อกสองข้างตัวนี้ออก ให้อ้าขึ้นหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ดึงออก อาจจะไม่ถนัดนิดครับ นี่ถ่ายเอง ทำเอง คนเดียวนะครับ เราก็เลย บีบให้อ้าแล้วก็ดึงออกเลยนะครับ ก็หลุดออกมานะครับอันนี้เป็นสวิตช์เดิมนะครับ จากนั้นนะครับให้นำขั้วสายต่อพ่วงที่ เตรียมมาให้นะครับ เสียบเข้าไป กับขั้วเก่าของเรา อย่างนี้กดให้เข้าล็อก บีบให้แน่นนิดนึง แล้วก็ นำขั้วสวิตช์ ไปเสียบกับสวิตช์ตัวใหม่ได้เลยครับ นี่ครับอันนี้เป็นสวิตช์ตัวใหม่ที่เราได้มานะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ แล้วก็กด ก็เรียบร้อยแล้วเข้าล็อกเป็นที่เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ เอาเจ้าดีเลย์ ที่ได้มานะครับ ดีเลย์ตัวเก่าจะอยู่ใต้ ไมค์นะครับแผงไมค์ ดึงสายมาเลยครับ ออกมา หลังจากนั้นก็เสียบเข้าไปได้เลยครับดีเลย์ตัวใหม่ แค่นี้ครับเรียบร้อย การจัดเก็บก็จัดเก็บเข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการทำงานให้ดูกันนะครับว่ามันทำงานเป็นแบบไหน ตอนนี้ก็เปิดสวิตช์ไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ลองมาดูกันดีกว่า เปิดด้านซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายทำงาน กดหยุดครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาทำงานปกตินะครับ แล้วทีนี้จะทำให้มันเกิดเป็นไฟผ่าหมากได้ยังไง ขั้นตอนง่ายๆครับ เราเพียงดันสวิตช์กลับโดยไม่ต้องกดปุ่มลงไปนะครับ แค่นี้ก็จะกลายเป็นไฟผ่าหมากแล้วครับ ยังไงเพื่อนๆง่ายๆแค่นี้นะครับไม่ยุ่งยากอะไรเลย ไม่ต้องเป็นช่างก็สามารถทำเองได้ที่บ้านครับ ก็วันนี้ก็ สิ้นสุดการ ทดสอบและรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ